เมื่อเดือนที่แล้วผมทำคลิป เปลือกไข่หมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนี่ยหมักอย่างนี้นะฮะ แล้วผมก็นำมาใช้กับ ต้นหอมนะครับ วันนั้นก็มีบรรดาอาจารย์ แต่ละท่านมาโอ้โห อย่างงุ้นบ้างอย่างนี้บ้างมันจะทำให้ร้อน ร้อนเสร็จทำให้รากไม่เดิน รากไม่เดินทำให้ใบไหม้ ทำอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น เยอะนะครับ <laughs> นี่ เปลือกไข่หมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผลลัพธ์ที่ได้ก็อยากให้ทางอาจารย์ได้มาเห็นเหมือนกันแหละนะครับว่า มัน อย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นไหม ดู โอ้โห เพื่อนๆดู อัตราการแตกกอดีมาก อ่ะมาเทียบกับตัวที่ปลูกพร้อมๆกัน นี่ ปลูกพร้อมๆกัน เห็นไหม อันไหนอวบกว่ากัน อันไหนอวบกว่ากัน ดูระยะการแตกกอ ดูระยะใบ นู่นนู่นยิ่งแต่ แล้วใหญ่เลย นั่นน่ะเห็นไหม เล็กมากนะครับ วันนี้ผมก็จะยังมายืนยันคำเดิมนะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หมักกับเปลือกไข่ทิ้งเอาไว้ 1-2 เดือนมีประโยชน์กับพืชของเรามากๆโดยผมจะหมักนะครับนำเปลือกไข่ประมาณ10 กิโลนะครับ หมักกับถังสีแบบนี้นะนี่นะครับ ใส่แค่เปลือกไข่ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ1ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่เนาะ1ขวดน้ำดื่มนะครับแค่นั้นเองแล้วก็เติมน้ำให้ท่วมเปลือกไข่ แล้วหมักทิ้งไว้เลยแช่ไว้เลยนะครับประมาณเดือน2เดือน แล้วก็หาอะไรมาปิดไว้ก็ได้นะแต่ไม่ต้องรัดนะครับหาอะไรมาปิดเพื่อปิดไม่ให้ยุงมันไปไข่เฉยๆนะครับ แล้วเปลือกไข่ที่เหลือที่เราได้มาเรานำไปใส่กับต้นพืช มันจะเป็นตัวช่วยเร่งใบยืดยาว ได้ดีมากๆนะครับไปดูวิธีการใช้งานกัน ชุดนี้ก็เป็นเปลือกไข่ผมขอใช้มือเลยแล้วกันนะ ถุงมือไม่มีครับ เปลือกไข่ชุดนี้ที่หมักนะครับอยู่ที่ประมาณ3 เดือนนะครับ เนี่ย มันจะเหลวอย่างนี้เลย ดูมันไม่แข็งนะ เปลือกมันจะนิ่มๆอย่างนี้เลย นะครับ แล้วเวลาเราได้มาเราสามารถนำไปตากก็ได้นะครับ เพราะว่าเปลือกไข่ที่เราหมักแล้วนะครับ มันจะไม่มีมดเข้ามากวนจะไม่มี เพื่อนๆคิดว่าเปลือกไข่กำจัดหอยทากได้เหรอ สวนผมเปลือกไข่โรยเปลือกไข่ที่ไม่ได้ตากแห้งนะเอามาโรยไว้นี่ หอยทากเต็มนะครับหอยทากมากินเปลือกไข่ โอ้หอยกังงึดเลยผู้ใดพากำจัดเนาะ นี่นะครับ ได้อย่างนี้มาแล้วใช่ไหมเนี่ย ใส่อย่างนี้เลย ไม่ต้องไปสนใจ นี่ ใส่ไปเลยแล้วก็รดน้ำใส่ปกตินะครับ ตัวเปลือกไข่มันจะเป็นแร่ธาตุแคลเซียมอยู่แล้วนะครับ จะไม่มีมด จะไม่มีหอยทากเข้ามาในสวนของพวกเราอีกต่อไป เข้ามากินในกระถางของเรานะ ไม่ใช่เข้ามาในสวนสิ นี่ ง่ายๆ อัตราการใส่ก็อยู่ที่ เพื่อนๆสะดวกเลย เปลือกไข่ชุดนี้ผมได้มาจาก แม่ค้า อยู่ในบริษัทนะครับที่เขาขายกับข้าวเนาะ ผมก็ไปขอเขา แม่ค้าก็ใจดีใจดีนะครับให้ฟรีเลย บอกว่าขี้เกียจเอาไปทิ้งเนาะผมก็หวานเจี๊ยบเลยหวานหมูเลยทีนี้ <laughs> นี่เลยนะครับ พอมันแห้งเรารดน้ำไปเรื่อยเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่แบบนี้นะส่วนกระถางชุดนี้นะครับจะได้จากการผสมเปลือกไข่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับดินนะ ดินผสมเปลือกไข่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูโคน เพื่อนๆสังเกตดูโคน โคนเขาจะมีความอวบเห็นไหม มีอวบอัตราการแตกยอดดีขึ้นดู สังเกตดูใบลักษณะลำต้นนะครับอวบ งามมาก เนี่ยดินที่ผสมจากเปลือกไข่นะครับ เนี่ยเห็นไหม ดูความสมบูรณ์ โอ้โหเหมือนเดิมครับ นำเปลือกไข่ที่เหลือของเรามา เราก็โรยเหมือนเดิม ถ้ายิ่งโรยเยอะนะครับต้องบอกกันว่า ถ้ามันร้อนมันก็ร้อนจริงแหละนะครับเปลือกไข่นะ ถ้าโรยแล้วก็ไม่มีการรดน้ำนะครับ มันจะร้อนมันจะอมความร้อนนะครับ มันก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ อมความร้อน ข้อดี ก็คือ หญ้านะครับ หญ้าเขาจะไม่เกิดเนาะ หญ้าเขาโดนความร้อนแล้วเขาจะไม่เกิด ข้อเสียคือถ้าดินในกระถางของเรามีน้อยเกินไป มันก็จะเป็นตัวนำพาความร้อนลงไปในกระถางของเรา อีก รูปแบบหนึ่ง นะครับถึงบอกว่ามันต้องมีข้อดีข้อเสียเนาะ การใช้เปลือกไข่แบบนี้นะครับต้องรดน้ำทุกวัน มันจะเห็นผลชัดมากเลย ใส่ไปเลย แต่พอเรารดน้ำเขาก็ค่อยๆย่อยไปเรื่อยนะ เนี่ย ดู ใส่ไปเลย เร่งโตได้มากๆหมดพอดีเลย มันไม่มีจำนวนจำกัดนะว่าจะใส่เยอะใส่น้อยนะครับมีเยอะใส่เยอะไปเลย แต่สำคัญคือรดน้ำทุกวัน นั่นแหละนะครับ ส่วนน้ำที่เหลือก็รดไปเลย นี่ นี่ หมดเลยเป็นไง แจ่มทีนี้ดู ก็ดูเหอะนะครับทิ้งระยะเวลาไว้สัก15 วันเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วง ได้ถอนเก็บเลยแหละเดี๋ยวจะให้ดูความอวบนะครับระหว่าง ต้นที่เราใส่เปลือกไข่ กับไม่ได้ใส่ความอวบจะเป็นยังไงเพื่อนสังเกตดูนะครับอวบใหญ่มากเนาะ แต่ละกระถางนะครับ ต้นสมบูรณ์มากดูอะ โอ้โห ดูกระถางนี้ ความอวบแบบโอ้โห มันแตกกอดีมากเลยนะ อันนี้ไม่มีปุ๋ยเคมีไม่มีฮอร์โมนฉีดอะไรสักอย่างเลยนะครับ ใส่แค่เปลือกไข่ แช่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเท่านั้นเอง ง่ายมาก จากการปลูกก็จะเห็นผลได้ชัดเลยว่า ถ้าปลูกเป็นกอเดียวกอเดียวนะครับ เขาจะมีการแตกกอที่หนามากๆเนี่ย สำหรับใครที่ปลูกเพื่อการนำไปรับประทานนะ เนี่ยปลูกเนี่ยกอเขาจะใหญ่มากดูอะ ถ้าปลูกเอาไว้ขายก็ประมาณนี้นะครับแยกห่างๆนี้ มันจะยืดมันจะยาวนะครับเวลาเด็ดไปขายก็ มันจะงามไง ขายง่ายเนาะมันจะสวยนะครับวันนี้ก็มาฝากนะครับเคล็ดลับวิธีการบำรุงต้นหอมนะครับ กับเปลือกไข่ วิธีการใช้งาน ง่ายๆเนาะสามารถไปทำได้นะครับทำตามได้เลย ผมทดลองให้ดูแล้วนะครับว่า ใส่กับไม่ใส่มันต่างกันอย่างไรเนาะ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไปให้กับพี่น้องเราทำเกษตรเนาะ จะได้นำไปใช้กัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเวลา 18 นาฬิกา ว่าผมจะนำเสนอวิธีการทำเกษตรในรูปแบบไหน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ